กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมeieiko คัสกิคนเดิมคนนี้สำหรับในวันนี้นะฮะเราก็จะมาสู้นะครับในยิมมังกรอีกหนึ่งครั้งนะฮะในศึกดวลสุดยอดนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเจอกับคุณกายหงิดนั่นเองครับไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะฮะก็ต้องรอรับชมกันนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปสู้กันนะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับเราจะมาดูนะครับว่าเราจะชนะได้หรือไม่นะฮะไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม มาลุยกันดีกว่าครับผมเริ่มสำหรับเกมแรกโซนิคของเราน่าจะได้เปิดก่อนอย่างแน่นอนโอ้โหความเร็วขนาดนี้โอเคครับเราจะบังคับมือเอานะครับเดี๋ยวเตรียมตัว ultimate skill นะครับฝังสี่เงายัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีน่าจะซัดเข้าไปนะฮะใส่ตัวละครอย่างโจเซ่ซัดเข้าไปจังหวะนี้เจ็ดล้านสี่แสนโดนลูกน้องบอลอสรับ damage แบบเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ผมคิดว่าน่าจะแพ้แน่นะดูทรงจังหวะนี้ ultimate skill จากทัตสึมากิกับฟูยุไคเกแต่ยังติดโล่หน้ากากหวานแต่ damage ซัดเข้าไปแปดล้านยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งล้านเก้าแสนเกวินไล่เตะซ้ำอีกหนึ่งครั้งเกวินครับเตรียมตัว ultimate skill ครับสไลด์ stun ซัดเข้าไปจังหวะนี้ stun สามสยองขวัญเข้าไปแปดล้านติด stun เข้าไปสามตัวยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งระเบิดจากกิกกี้ผมคิดว่าทีมผมน่าจะแตกรัวๆแน่นอนลองลำทำเพลงบทเพลงบันดาลใจครับหน้ากากหวานตัดเลือดตัดเลือดตัดเลือดมาสองครั้งเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งที่คราวนี้ครับคิวบิดพังทลายฮะจัดมานะครับเอ้ยยุงแดงหายจากการติด stun ทัตสึมุกิหายจากการติด stun แล้วเกริวกันชุบซะที่ไหนเกียโรเกโร ultimate skill มาลดเกจเลือดไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยุงแดงกัดทอโล่มาหนึ่งครั้งแต่โล่ยังไม่แตกโบลอสหายจากการติด stun ยุงแดงครับเตรียมตัว ultimate skill จังหวะนี้ซัดเข้าไปใส่โบลอสโอ้โหเข้าไปหกล้านสี่แสนกีกี้ยังไม่ตายโอ้โหกีกี้รับ damage เยอะขนาดนี้แต่ว่ายังไม่แตกนะครับผมยุงแดงได้โจมตีซ้ำไปหนึ่งครั้งปู่บอมก็โจมตีธรรมดามาหนึ่งที่คราวนี้ครับไล่โจมตีใส่เข้าไปใส่ทัตสึมากิหนึ่งล้านสี่แสนอัศวินกลับเครื่องครับเตรียมตัวปาดหน้าเค้กจังหวะนี้ยัดเข้าไป transform silver เข้าไปเจ็ดล้านสี่แสนถือว่าเบาจัดๆยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งลูกน้องกีกี้ยังไม่ทำงานนะคะเตรียมตัว ultimate skill จังหวะนี้ซัดเข้าไปใส่โบลอสจากตัวละครโซนิกเข้าไปแปดล้านหกแสนกีกี้เตรียมตัวเข้าระเบิดมาบูมโอ้โหโล่หายนะครับสำหรับทัตสึมากิแต่ว่า ทำไงดีครับท่านผู้ชมไม่มีนะแล้วว่าไม่มีฟอนนะครับทำให้ตัวละครอย่างทัตสึมากินะฮะไม่มีการเด้งเลือดนะครับผมยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งเกวินครับเตรียมตัว slide stun จังหวะนี้ขอให้รอดขอให้รอด ultimate skill ซัดเข้าไป stun สามสยามเมืองยิ้มเข้าไปเจ็ดแสนห้าหรือว่าเจ็ดล้านห้าแสนก็ไม่รู้ผมมองไม่ทัน ultimate skill แล้วยุงแดงไล่โจมตีเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งครั้งกีกี้ยังเหลือเลือดนะครับในการแบกรับ damage หน้ากากหวานครับลองลำทำเพลงบทเพลงบันดาลใจไม่ตัดมาเกวินเตะซ้ำเกวินเตะซ้ำทัตสึกิหายนะครับจากการติด stun แล้วก็ยุงแดงหายจากการติด stun คิวบิดพันอะไรมาหนึ่งที่ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำใส่ทาซึมากิแตกเป็นที่เรียบร้อย ยุงแดงครับอติ ยุงแดงครับไล่โจมตีธรรมดาไปโอ้โหไม่ตายทำยังไงดีครับแม่เจ้าจังหวะนี้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำครับคราวนี้ยังไงต่อครับโจมตีธรรมดาจากปูบอมยุงแดงไล่โจมตีซ้ำไม่น่ารอดแล้วดูทรงนะครับ ultimate skill ครับ ปาดหน้าเค้กจังหวะนี้ซัดเข้าไปเจ็ดล้านห้าแสนแล้วกีกี้เตรียมตัวมาระเบิดสยามเมืองยิ้มโอ้โหตายไปที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ครับโซนิกเตรียมตัวฝังสี่เงาจังหวะนี้ซัดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างโบลอสบักเข้าไปสิบล้านโบลอสตายนะครับแต่ว่ายังมีตัว damage ถึงสองตัวตัวละครยุงแดงแล้วครับแล้วก็ตามด้วยทัตซึมากิอือหือคิวบิพันอะไรเปิดมาก่อนหรือเปล่าไม่ครับยุงแดงปาดเข้ามาหนึ่งครั้งเข้ามาเจ็ดล้านสองแสนปู่บอมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทัตซึมากิครับ ultimate skill ยกหินทำลายฟ้าโอ้โหติดฟอนเข้าไปสามตัวยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งโล่แตกแล้วก็ตายไปชีวิตพังทลายจังหวะนี้ไม่น่ารอดแล้วโอ้โหพี่กายหงิดทำพิษให้กับทีมผมมากๆนะครับมีตัวละครอย่างโบรอสในการระเบิดนะครับฝั่งผมหายไปถึงสองตัวเลยทีเดียวยุงแดง ultimate skill ปาดเข้าไปหนึ่งครั้งแต่โจเซ่ยังไม่ตายลูนมาหนึ่งทีโจมตีธรรมดายุงแดงไล่โจมตีใส่ตัวละครโซนิกแตกเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปหกล้านเจ็ดแสนหน้ากากหวานกับร้องรำทำเพลงบนเพลงบันดาลใจในรอบที่สี่จังหวะนี้ตัดเลือดมาหนึ่งครั้งยุงแดงปาดเข้ามาติดมาย่อท้อแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องนะฮะพอยังไงก็ตายอยู่ดี เรื่องอะไรจะเอาไปรอดนะครับผมอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับในสนามที่สองในสนามที่สองนะครับตัวละครอย่างซุยเรียวของผมได้ ultimate skill เปิดฉากเข้ามาก่อนนะฮะยัดเข้าไปใส่คอของซอมบี้แมนนั่นเองครับซุยริวครับทางทางอีคยงซัดเข้าไปจังหวะนี้อือเข้าไปหนึ่งล้านเก้าแปดแสนถือว่าเบามากการโลสับตัวกลับคืนมาสาบานแข็งจากซอมบี้แมนมาหนึ่งครั้งแต่ผมคิดว่าทีมผมน่าจะแพ้นะฮะโหไวดาคือโดปูจัดมาจังหวะนี้สี่ล้านเก้าแล้วยังไงต่อครับหมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill ยัดเข้ามาใส่แถวหน้าหนึ่งครั้งป้าบซัดเข้าไปแปดล้านถือว่าเบามากๆยังไงต่อการโลสับสวยกลับคืนมาหมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill ปาดเข้ามาจังหวะนี้สิบสามล้านซุยริวแตกไปที่เรียบร้อยสงสัยผมต้องเอาซุยริวไว้ด้านหลังแล้วคราวนี้โจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งแล้วยังไงต่อฮะ เตะเตะมานะครับจากจีนอสสับเท้ามาจากโกเกสึแล้วต่อยต่อยเข้าไปธรรมดานะครับจากตัวละครอย่างบาคูซันกาโลสับสวนกลับคืนมาคราวนี้ครับสับเท้าจากโกเกสึไปหนึ่งครั้งเพราะว่าไม่มีลูกไฟแล้วครับในการโจมตีโจมตีธรรมดาไปอีกหนึ่งครั้งแล้วเราก็กด auto ไปเลยดีกว่าสวินขับเคลื่อนครับ ultimate skill มาครับ Transform Silver บัก สองล้านหนึ่งแสนแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครอย่างโกเคสึซอมบี้แมนครับเตรียมตัว ultimate skill สับบันแขนมาจังหวะนี้บ้างเข้ามาหนึ่งล้านสองแสนกาโลครับเตรียมตัวโคไวด้าคือโดบูซาดเข้ามาสองล้านสองแสนตายนะครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill ซัดเข้ามาจังหวะนี้ยี่สิบล้านสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนให้ตายเถอะแรงเกินไปหรือเปล่า และทีมสุดท้ายนะฮะไม่ต้องห่วงครับชิบะบอมมาจังหวะเดียวผมแตกแน่นอนแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับ ultimate skill ฝั่งสีเงาซัดเข้ามาใส่ตัวละครอย่างกาโลแยบเข้ามาหนึ่งครั้งแยบเข้ามาอีกหนึ่งครั้งแล้วยังไงต่อเกวินเตะสาม ultimate skill จากเกวินซัดเข้ามา stun สามสยามเมืองยิ้มยี่สิบห้าล้านสาม target มาชิบะแยบหนึ่งครั้งมาชิบะแยบหนึ่งครั้งแล้วจากกาพัดเด็กครับชีบะบอมเตรียมตัว ultimate skill ปิดในสองตัวฮะบางโอ้โหสองตัวตัวละสิบห้าล้านให้ตายเถอะโอ้โหแพ้ราบคาบครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตหาวิธีการนะฮะในการชนะพี่กายนั่นเองครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมดูสิว่าผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะฮะในตอนสุดท้ายนั่นเอง ในรอบสุดท้ายนี้นะฮะผมก็สามารถหาวิธีชนะมาได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับใน turn ที่สองนะฮะเกียโรเกโลคิวบิดพังนลายซัดเข้ามา สองแสน ยุงแดงได้โจมตีซัดเข้ามาใส่ปูบอมหนึ่งครั้งเข้ามา แปดแสนแปด โบลอสหายจากการติด stun ยุงแดงของผมครับไล่กระท้อซัดเข้าไปใส่ยุงแดงอีกหนึ่งครั้งพยายามทำตัว damage ให้ตายให้เร็วที่สุดคราวนี้ครับโอ้โหลูนซัดเข้ามาหนึ่งที่โจเซ่เตะๆมาหนึ่งครั้งยุงแดงได้โจมตีซ้ำโล่แตกมาที่เรียบร้อยแล้วยังไงจังหวะนี้ transform ซิลเวอร์ป่าเข้าไปใส่แถวหน้าไม่มีตัวละครกีกี้ในการรับ damage แล้วโอ้โหตัวละครอย่าง หน้ากากหวานฮะแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงต่อครับโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสี่เงา ultimate skill ซัดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างโบรอสซัดเข้าไปหนึ่งจังหวะ เก้าล้านเก้าแล้วยังไงต่อเกวินเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งเกวินครับ ultimate skill stun สามสยามเมืองยิ้มแต่ว่าในรอบที่สามนี้นะฮะไม่มีการติด stun แล้วยุงแดงได้โจมตีซ้ำเข้าไปยังติดไม่ย่อท้ออยู่ไม่น่าเชื่อครับจังหวะนี้เกวินเตะซ้ำแล้วทัดสื่อมาเกีย ultimate skill ครับฝูยุไข่เคียเตะเลื่อนหินทำลายฟ้าจังหวะนี้ซัดเข้าไปหนึ่งทีหกล้านห้าแสน damage ตัว damage ตายไปสองตัวยุงแดงได้โจมตีซ้ำแล้วจังหวะนี้เราจังหวะนี้กำลังจะชนะยุงแดงและโจมตีซ้ำไปหนึ่งทีเข้าไปสามล้านโอ้โหเราชนะเป็นที่เรียบร้อย
A few moments later.
โหท่านผู้ชมทุกท่านนะสุดท้ายก็น่าเสียดายนะครับชนะได้เพียงแค่ทีมเดียว โอ้ไม่สามารถผ่านพี่กายหงิดไปได้นะครับ โอ้มันยากจริงๆนะครับยากแบบยากจริงๆนะครับพี่กายแบบตัวละครห่างกันแบบกันเกินไปนะครับผมก็เลยไม่สามารถชนะได้จริงๆนะฮะโอ้โหน่าเสียดายจริงๆสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะให้กับผมด้วยถ้าหากชอบใจชอบกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้eikoฮัสกี้คนเดิมคนนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ